ตัดหญ้าหวานให้หมูป่ากินครับมื้อนี้ เช้าวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม เหลือสามตัวนะครับ เอามาหก ถืกหมาเขาเจ้าเข้ามากัดนะครับ มื้อนั้นไปเฮ็ดงาน หมาลอยเข้าไปกัดหมูตายสามตัว เหลือสาม ไคอยู่มันเหลือให้อยู่นะครับ คนแถวใกล้ๆ คอกมาไล่ออกให้ เอาหญ้าหวานอ่อนๆ ให้กิน กินดีคักนะครับ ศัตรูทางธรรมชาติ หมานะครับ หมากัด ตัวน้อยอยู่ คันตัวใหญ่นี่ไล่ตำหมาพุ้นละนี่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ หมาเลยกัดมันก่อน ได้เศษอาหารก็มาเทลง ได้หญ้าก็มาเทลง ครับ บ่มีฮำ บ่มีหัวอาหารให้กิน เลี้ยงแบบให้กินเศษอาหาร อาจสิใหญ่อยู่ดอกครับนี่ อาจสิเป็นใกล้ตายแล้วล่ะ เพราะว่าเลี้ยงมาจะใกล้สิพออาทิตย์แล้ว บ่เป็นหยังนะครับ ทีแรกนึกว่ามันสิตาย เห็นมันน้อย อันนี้เริ่มกินเก่งแล้ว แข็งแรงแต่ละตัว ห้าวแล่นหัน น่าจะรอดอยู่ดอกครับ ถ้าหมาบ่เข้ามาอีกนะ นี่ กินหญ้าหวานดี นี่ครับ หญ้าหวานตัดให้กินดีคัก แก๊ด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  อันกระต่ายกินอิ่มแล้วก็พากันนอน ผึ่งแดด ผึ่งลม เอาน้ำใส่ไว้ให้มันเล่น ตอนนี้กินบ่ทันได้หลาย มันตัวน้อยอยู่นะครับ ให้น้อยๆ ก็บ่เบิด เดี๋ยวอีกจักหน่อยพุ้นล่ะคือจั่งสิกินเก่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ